ดีนะผมว่าดีดีกว่าที่ผม กังวลไว้นิดนึงไม่คาดแบบเพราะตอนแรกมันกังวลมากไงแต่ว่าสิ่งที่ออกมามันก็ค่อนข้าง โอเคมันอาจจะมีจุดบกพร่องเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับภาพรวมผมก็โอเคครับประทับใจ
แล้วเราได้มีส่วนร่วมออกแบบอะไรในงานครั้งนี้
เยอะมากเยอะมากแทบจะแทบจะทุกส่วนเลยดีกว่ามีส่วนร่วมตั้งแต่โชว์เลือกแขกรับเชิญเวที stage ผมว่าทุกอย่างอ่ะผมเป็นคน ร่วมคิดร่วมออกไอเดียทั้งหมดเลยอ่ะอืม
แล้วในงานครั้งนี้มันได้โชว์ความสามารถของเราหลายๆอย่างรู้สึกยังไง
ตอนแรกกดดันนะ กดดันมากเพราะว่า sequence มันถูกปรับเปลี่ยนไปตลอดเวลาแล้วมันเพิ่งมา confirm ไอ้ล็อกประมาณเนี้ยช่วงแบบ เดือนสุดท้ายอะไรเงี้ยทำให้เราต้องแบบซ้อมค่อนข้างหนักแล้วก็มันก็ถูกปรับแบบมีต้องมีแก้นั่นแก้นี่ตลอดเวลาครับทั้งเรื่องของแบบมาตรการเอยหรือว่าแบบ เอ่อความพร้อมความสามารถในการโชว์เอยอะไรเงี้ยมันก็เลยออกมาในรูปแบบเนี้ยโอ้แก้กันยันวันวันสุดท้ายเลยฮะอืม
พูดถึงเพลงแล้วแต่หน่อยว่าวันที่โชว์ไปอ่ะได้มีส่วนร่วมอะไรกับเพลงนี้
ฮะ ครับ อ๋อเพลงแล้วแต่จริงๆเป็นเพลงที่มีนเป็นคนส่วนร่วมในการแต่งในการแบบเอาไอเดียมาจากตัวเราเองอะไรเงี้ยครับผมอืมก็แต่ว่าเดี๋ยวรอดู master track อีกทีตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยเพลงเอามาร้องให้ฟังเป็นน้ำจิ้มกันครับอืม
อยากให้พูดถึงแขกรับเชิญหน่อยว่าโอ้โหเยอะมาก
ใช่คือ พอมันเป็นงานที่ งานของเราเองอ่ะเราก็อยากจะชวนคนที่เราสนิทคนที่เราอยากจะ อยากจะให้เขามีส่วนร่วมกับเราอ่ะเพราะเขาเป็นคนที่เราเราสนิทด้วยเงี้ยมาร่วมงานกันก็เลย list ไป list มาก็เลยค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้ feedback จากปีแล้วว่าบางทีเราก็แบบคนดูก็แบบอยากดูเราบ่อยๆอยากดูเราแจมกับศิลปินด้วยแจมกับเพื่อนๆเราด้วยอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอยู่ในทุกๆโชว์เลยครับผม
อยากถามถึงเพลงเมดเล่สามเพลงทำไมถึงเลือกสามเพลงนั้น
สามเพลงไหนครับ
วอลแวร์แล้วก็เพลงของพี่มีน
อ๋อ โอเคได้ก็คือ เป็นสามเพลงที่ยอดวิวเยอะครับ <laughs> เราเล่นเราเล่น ยอดวิวเยอะจริงครับผมแล้วก็เป็นสามเพลงที่ ทุกคนที่เรารู้จัก ที่เป็นเจ้าของเพลงเนี่ยก็เรารู้จักแล้วก็มี story ร่วมกับเราอยู่พอสมควรเลยฮะเราก็เลยเลือกดึงเอาสามเพลงนี้มาในช่วงแรกที่เป็นช่วงเมเล่ของเพลงเพื่อนเพลงคนรู้จักในวงการอะไรเงี้ยอืม
คำถามสุดท้ายดีกว่าในส่วนตัวแล้วมีนชอบโชว์ไหนที่สุดในบรรดาทั้งหมดนี้นะคะขอหนึ่งโชว์
ส่วนตัวแล้วก็ต้องชอบเป็นอ่าเมดเล่เพลงโจ๊ะครับผมช่วงนั้นคือ คือเป็นโชว์แรกเลยที่มันเกิดขึ้นเรารู้สึกว่าตอนนี้เป็นงาน on the floor เราอยากทำอะไรแบบนั้นเยอะๆเลยแต่ว่าพอมีปัญหาโควิดมีอะไรเราก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเยอะพอสมควรก็เลยออกมาเป็นโชว์นั้นซึ่ง ตอนซ้อมเนี่ย ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะมากเยอะนานมากเกือบครึ่งชั่วโมงได้ครับกับเมดเล่นั้นก็รู้สึกว่าสนุกมันมันมันตั้งแต่ในห้องซ้อมแล้วแล้วเราก็เชื่อว่ามันจะมันจริงๆครับผม
สุดท้ายอยากให้ฝากถึงแฟนๆที่ไม่ได้มาที่ดูทางซูมเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ครับก็ขอบขอบคุณแฟนๆที่ถึงจะแบบติดภารกิจมาไม่ได้หรือว่าอาจจะไม่สามารถเดินทางมาประเทศไทยได้เลยครับที่ ดูกันในซูมก็เราเห็นเลยนะ ดูกันใน V Live เนาะเราก็เห็นกันผ่านซูมแล้วนะครับ เราเห็นทุกคนขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ครับ เดี๋ยวรออีก สิบสี่ วันนะ ดูย้อนหลังได้ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอ insert หน่อยนะ insert ยืนนิ่ง